ที่พักที่นี่นะคะ มี บุฟเฟ่ลำไยแบบไม่อั้น ส่วนลำไยทั้งหมด 17 ไร่ หรือเปล่า แต่ใหญ่มากๆ เดินไปแล้วก็เด็ดกิน โคตรหวานอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่แม่แจ่มนะคะ มาพักผ่อน ที่เชียงใหม่เนาะ ใครมาพักที่นี่นะ ก็จะได้กินลำไยแบบนี้ จะมีช่วงประมาณเดือนกรกฎาสิงหา กรกฎาสิงหาประมาณนี้ วันนี้ จะพักที่บ้านลงนาข้างหลังนี้นะคะ จุคนได้แบบ10คนบวกเลยนะ หลับสบายมากแล้วอากาศดีมาก นอกจากลำไยแล้วก็ อันนี้เหมือนจะเป็นเงาะเลย ลูกที่กินได้อยู่สูงหน่อย ที่เนี่ยเขาเสิร์ฟอาหารแบบไม่หยุด แล้วก็อาหารที่เนี่ยจัดเต็มมากๆเลยนะ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่คือกินแบบทั้งวันจริงๆ โอ้ยบรรยากาศดีมาก
นั่งกินลำไยกันอยู่
ลำไยแบบบุฟเฟ่
เนี่ย เก็บเลย
ดีมาก นอกจากบ้านลงนาตรงเมื่อกี้ก็จะมีบ้านสำหรับแบบกลุ่มเล็กๆ พักได้เริ่มต้นที่2คนนะมีสระน้ำมีอ่างน้ำด้วย
บ้านหลังนี้ชื่อพันดาว
บ้านหลังนี้ชื่อว่าบ้านพันดาวนะคะ มีอ่างน้ำตรงนี้ด้วย แล้วก็เป็นวิว สวนลำไยพร้อมภูเขาตรงนี้ พักได้สูงสุด4คนนะ ก็น่ารักมาก มาดูห้องนอนกัน น่ารักมาก ที่นี่มีบ้านอยู่5หลังนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านหลังอื่นๆต่อ เดินไปกินไป ค่ะ อู้ ลำไย ยืนงงในดงลำไย เยอะมาก นอนได้สูงสุด6คนนะคะ บ้านหลังนี้ มีลานกว้างมาก แล้วก็เป็นวิว อย่างนี้ ต้องมีตะกร้านะคะ เวลาไปเก็บลำไย เหมาะกับคนแบบ ชอบธรรมชาตินะ แล้วก็เป็นแบบฟีลสวนอะไรเงี้ย พื้นที่เขาเยอะมากเลย แล้วก็เป็นสวนลำไยล้อมรอบหมดเลย เอ๊ะ มีบ้านอีกหลังหลังนี้ ชื่อว่าบ้านพิงตะวัน เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างก่อน มาพักที่นี่ก็อาจจะมีแมลงยุงอะไรเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าเราอยู่บนดอยเนาะ ก็ทุกคนต้องเข้าใจนะ บ้านหลังนี้ก็จะมีอ่าง อาบน้ำแบบนี้ แล้วก็มีกองไฟแบบนี้ แล้วก็วิวเสิร์ฟ แบบนี้เหมือนกัน ด้านล่างของบ้านโรงนาที่เราพักก็จะมีบริเวณประกอบอาหารด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนกับโต๊ะอาหารที่สามารถนั่งทานได้ที่ใต้ถุนของบ้านนะ แล้วก็ข้างหน้าเราตรงนี้ก็จะมีสระน้ำแต่ว่า เราไม่ได้ให้เขาเติมน้ำนะ ก็คือสามารถแช่น้ำ แล้วก็ เห็นวิวด้านหลังแบบนี้เลย คือโคตรฟินอะที่เนี่ย